สวัสดีเพื่อนคนกรุงชอบทำสวนครับ เขาจริงเหรอยายก็แก๊กอย่างนี้ได้20,000กว่าเลยเหรอ
20,000กว่านะเนี่ย
โอ้ประมาณ10กว่าบาทเลยใช่ไหม
ใช่5 บาทด้วยซ้ำ
โอ้เพื่อนครับอันนี้นะ15 บาท พี่เขาบอกมาละว่า ได้15 บาทแค่อันเดียวเนี่ยแป๊บหนึ่งยายแป๊บหนึ่งผมขอถามยายนิดหนึ่งยายอายุเกิน17หรือเปล่าครับเราต้องคุยกันก่อนนะเดี๋ยวมีปัญหากันทีหลัง <laughs> อายุเท่าไหร่
78ค่ะ
78
ปลาเล็กอะไรปลาเล็ก ปลาเรื่อง
86
บอย
72จ้า
โอ้ กำลังวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ
น้ำนมยังไม่ขึ้น
วัยกำลังทำงานฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
แล้วนี่ดูฟันดิดูฟันยายดิ
กำลังน่ารักเลยกลางคืนก็กินนมกินอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ครับอันนี้คือที่เสร็จแล้ว1 กรัม ที่วัยรุ่นเขาทำออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เรานับกิ่งไหมครับว่ากี่กิ่ง
ไม่ต้องนับกรรมนับกรรมเป็นกรรม
ไม่ค่ะ นับใส่เต็มกำใช้ได้
เต็มกำใช้ได้นะ
นับกิโลช่างเป็นโล แล้วแต่คนจะได้คนละกิโล
คนแก่บ้านเราคือชาวบ้านเราก็ได้มีอาชีพไปเป็นรายได้ไปเราพี่ไง
ใช่ใช่
เหมือนสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพวกป้ายายๆอยู่ด้วยกันมาเงี้ย
ใช่ใช่ทำได้งานเบาๆอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
กันมั่งนอนกันมั่ง
นอนทำก็มีใช่ไหม
รอคอยเขาไง
เออ
มาก็นอนกันก่อน
ผมว่าก็ดีนะ ดีกว่านั่งเล่นไพ่หน่อยนะ
ป้าเล่นไพ่เป็นไหม
ไม่เป็น
ชอบไหม
<laughs>
มีสองที่ หมู2,000กว่าต้นครับ
2,000 กว่าต้น
ครับ
2,000 กว่าต้นเลยเหรอ
2,000กว่าพี่
โห
ไม่ได้บอกใครนะ
ไม่ได้บอกใครเลยใช่ไหม
แอบรวยคนเดียวก่อนพี่
เออ
เราไม่เปิดเผยพี่ยังเอาจริงๆผมพูดจริงพี่
เออ
พอคนไทยเราพี่เห็นเราทำอะไรก็ทำตามกันอย่างเงี้ย
เอาสวยแล้วทีเนี้ย
แต่ตอนนี้ต้องเปิดเผยแล้วพี่มาผมต้องเปิดเผยแล้ว
เออ เออพี่
ก็พี่เราคิดว่าโล160 บาทนะ วันหนึ่งก็150 โล200 โลบ้าง150 โลบ้าง
โอ้
ก็ลองคูณดูพี่ว่ามัน กี่บาท
เดี๋ยวนะวันหนึ่งพี่เก็บประมาณกี่โลนะตอนช่วง
150 โล200 โลครับ
ตีสัก200 โล200 โล ผมไม่ได้เอาเยอะ เอาโลละ 100พอ
โลร้อยพอครับ
โอ้
เราเหลือเอาครึ่งค่าจ่ายครึ่งเลยค่าตัดครึ่งนึงเลย ค่าคน
เนี่ยนะค่าทีมงานคุณภาพใช่ไหม
น้ำท่วมแต่แฉะนะมันจะออกไวกว่า
อ๋อเหรอถ้าน้ำแฉะๆมันจะออกไวกว่าเหรอ
ให้รากมันจะงันพี่รากมันจะงัน
ราก
ละใบรากมันงันละใบมันจะเหลืองพี่เราออกไวกว่า
รากงันแปลว่ารากมันเสียหายใช่ไหม
รากเสียหายครับ
อ๋อรากมันเสีย
เหมือนสะเดาปีเราน้ำท่วมออกหน่อยพี่เห็นป่ะลาใบมันเหลืองใช่ป่ะ
ครับ
ดูรากฝอยมันหากินดูดหากินไม่ได้ใช่ป่ะ
ครับ
ใบมันก็จะเหลือง
อ่า
ออกไวกว่า ด้วยประสบการณ์เรานะมันมีล็อกนึงที่น้ำท่วมแล้วมันออกก่อนเขา เราขุดคันล้อมรอบเลย กั้นเลยปุ๊บน้ำขึ้นตกน้ำขึ้นสูงมาปุ๊บ พอใบเหลืองสีจะเห็นใบว่าอาการไม่ดีเรื่องเหลืองแล้วเราเปิดน้ำทิ้งเลย
หลังจากนั้นมันออกดอกเลย
ออกเลยพี่เราไม่ต้องใช้ยาเลย
โอ้เป็นประสบการณ์ก็คือถ้าเกิดว่าจังหวะพอครบอายุของเขาที่จะออกแล้วแล้วเราก็ให้รากมันเสียหายหน่อยนึง
ครับพี่ ใช้นั่นเลยครับ
ให้รากมันเสียหายหน่อยนึงหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการทำให้รากเสียหายก็คือพี่เอาน้ำเข้ามา
ปิดน้ำเข้ามาใช่ครับ
พอเอาน้ำเข้ามาแล้วพอเห็นว่าใบมันเหลือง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 แล้วพี่ปล่อยน้ำออก
อ่า หันเอาเลย
หลังจากนั้นมันออกดอกออกมาเลย
พักหนึ่งก็จะมันก็พอรากมันพอมันแห้งแล้วนะเดี๋ยวมันออกโผล่ดอกพี่จะจ่อดอกเลย พอดอกสักหน่อยนึงเราก็เอาปุ๋ยใส่รากใหม่มันก็จะสร้างรากใหม่ขึ้นมาพอน้ำแห้งใช่ป่ะมันก็จะกินปุ๋ยออกดอกเลยพี่
วิธีการที่ทำให้ดอกสะเดาออกโดยที่ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนเลยก็คือทำให้รากมันเสียหายก่อน ตอนช่วงที่จังหวะที่อายุมันได้ละ
ครับ
ผมถามแทนเพื่อนหน่อยว่ามีที่แปลงหนึ่งแล้วอยากจะปลูกสะเดาทวาย
ตัวสีหางไม่มีผล
ปลูกทีห่างไม่มีผล
ไม่มีผลครับ
อ๋อแสดงว่าเราสามารถปลูกให้มันใกล้กันกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ก็ระยะของพี่อันนี้มันคือ 4 เมตรใช่ไหม
อ่า ครับพี่
4 เมตรเดี๋ยวนะ4 4 16ไร่หนึ่งมัน1,600ตารางเมตร4 4 16 16อ๋อไร่หนึ่งของพี่แสดงว่าได้เหลือแค่100เนี่ย อันเนี้ย
ได้100
ไร่ละ100ต้นของพี่นะ ถ้าเกิดพี่ปลูกระยะ4 เมตรนะ
100ต้น
100ต้นแต่ว่าพี่สามารถปลูกได้ใกล้กว่านี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่วันนี้ครับ
ใกล้กว่านี้ได้
พี่แล้วแม่ค้านะโทรมาวันละ3-4เจ้าพี่ขอแบ่งขอแบ่งโอ้โหพี่ยังแบ่งไม่ได้หรอกครับผมให้น้องไว้แล้วพี่
อันนี้ส่งไหนส่ง
จริงๆเรื่องจริงเลยพี่ ส่งตลาดไทยพี่ก่อนน้องก่อนชื่อก่อน ครับ
อ๋อเขา
มาซื้อขายกันมานานพี่
แสดงว่ามันไม่เพียงพอต่อความต้องการนะ
ครับ
สะเดาทวาย
ช่วงอะไรนะมันไม่พอพี่ช่วง กันยาตุลาพฤศจิกาไม่พอพี่มาธันวาแล้วมันจะล้นละเพราะมันมีของดาวปีออกมา
อ่า ก็ไปแข่งกับสะเดาปีอย่างเดียว
มันจะล้น มันจะแค่แข่งแค่ดาวปีแค่เดือนธันวาเดือนเดียว
ใช่ใช่แข่งสะเดาปีแค่เดือนเดียวแต่ว่าอีก 3 เดือนนั้นเราเดี่ยวๆเลย
ครับ ครับ เดียวเดียวพี่ครับ
ราคาอยู่ที่เราเลย
ราคาที่เราเลยครับ
สิ่งที่ผมโฟกัสมาเลยมาวิ่งมาหาสวนพี่เลยอ่ะเพราะผมรู้ว่าผมมาเป็นคนทำสวนแบบสไตล์ขี้เกียจก็คือแบบไม่ชอบทำอะไรที่ต้องดูแลอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วแบบว่าอยากปลูกครั้งเดียวแล้วมันอยู่แบบนานๆเลยเนี่ยนั่นก็คือสิ่งสไตล์ผมเลยเพราะผมขี้เกียจทำ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็นึกถึงสะเดาของพี่ได้เลยว่าไอ้สะเดาทวายของพี่อ่ะมันทำเงินค่อนข้างมากแล้วก็ปลูกทีเดียวแล้วก็โรคอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่มีพี่
ยกล่องนิดนึง
นิดนึง
ยกล่องนิดนึง
ครับ
แล้วก็ เน้นเป็นขี้ไก่เป็นหลักเลยได้กิ่งมาก็ปลูกรดน้ำก็โคตรน้อยเลยอาทิตย์หนึ่งแค่แบบครั้งหนึ่งเองแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เริ่มให้พี่ปลูกนานเท่าไหนถึงให้ผลผลิตครับ
1 ปี
ปีนึงให้ผลผลิตแล้วเหรอ
พี่บุกปีใหม่สิ้นธันวาบุกเก็บแต่ไปเลยกันยาเก็บได้เลยแต่มันจะน้อยแค่เหมือนตามชักกิ่งอ่ะ
เอากิ่งมันยังน้อยอยู่
มันออกเลยพี่ออกเลยที่กิ่งน้อยก็ได้น้อยพี่
กิ่งน้อยได้น้อย
ออกเลย
ยิ่งระยะเวลานานเท่าไหร่อายุมันเยอะเท่าไหร่เราก็ได้เยอะเท่านั้นแหละ
กิ่งเยอะได้เราก็ได้เยอะครับใช่ครับ
ใช่ไหม ว่าผมเดี๋ยวผมจะจองกิ่งสะเดาพี่ไว้
ได้พี่
เออ
พอได้อยู่ครับพอทำเดี๋ยวพอหมดฤดูกาลเนี่ยเดี๋ยวจะทำไปสัก2-3 พันกิ่งขายได้ทุกปีครับมีคนถามตลอดครับ
เออ โหขายกิ่งก็ได้ขายยอดก็ได้อีก พี่บอกตัวเลขผมแบบว่าสับสนมากเลยพี่บอกผมว่าปีหนึ่งพี่ได้700,000แต่ว่าพี่บอกผมว่าวันหนึ่งพี่ได้ประมาณ20,000 30วันมันก็600,000ไปแล้วนะแต่ว่า <laughs> พี่ไม่บอกตัวเลขที่แท้จริงนี่หว่า
เนี่ย มันก็แล้วหลังๆมันก็มีราคาลงลงมาไงก็ลงราคาปรับลงมาเอาขนาดนั้นแหละ
เอออ่า ผมคิดแค่เดือนเดียวเองเมื่อกี้ผมคิดแค่เดือนเดียวเองวันละ 20,000เนี่ยพี่ก็ซัดไปแล้ว600,000เนี่ย
ครับพี่
<laughs> แต่พี่บอกว่าทั้งปีพี่ได้ 700,000
เป็นคนงานก็เยอะพี่แต่คนงานเราก็เดินหลายหมื่นนะ
เออ พี่กลัวแบบว่าเพื่อนๆอาจจะแบบเดี๋ยวปลูกกันทั้งประเทศทำไงอะ
โอ้พี่ตอนแรกเก็บเป็นความลับเลยตอนแรกอะไม่ได้บอกใครแล้วพี่พอหลังๆมา ก็มีพวกมาขอก็เลยไปทำขายไป
อืม
ขายไปหลายหมื่นกิ่งนะพี่หลายหมื่นกัน
หลายหมื่นกิ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ผม มาในสวนของพี่ชายคนหนึ่งซึ่งเราเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ ผมเนี่ยได้เห็นว่าพี่เขาเนี่ยได้ปลูกสะเดาซึ่งสะเดาเนี่ยปกติแล้วเวลาปลูกเนี่ยอยู่ได้กี่ปีอยู่ได้กี่ปีครับพี่
น่าจะตลอดชีวิตนะพี่
เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งไงแล้วก็ พอมันเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยอายุของมันก็จะเยอะมากนะเพราะว่าผมเคยเห็นต้นสะเดาที่แบบอายุแบบ40-50ปีอะไรเงี้ยก็สามารถอยู่ได้แต่ว่าสะเดาที่พี่ปลูกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสะเดาธรรมดาใช่ไหมมันไม่ได้เป็นสะเดาที่ ออกในช่วงปลายปีอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับมันเป็นสาวสวายครับ
มันเป็นสะเดาทวายทีนี้สะเดาทวายที่พี่พูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
มันออกช่วงไหนอะครับ
กันยาครับเดือนกันยา
เดี๋ยวนะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ตุลาพฤศจิกาธันวา 4 เดือน
4 เดือน
ครับ
แสดงว่าเราสามารถเก็บสะเดาขายนี้ได้ถึง4 เดือนด้วยกันเลยนะ
สี่เดือนครับ
แสดงว่าเราก็ได้ขายก่อนสะเดาปีถูกไหมครับพี่
ถูกครับพี่
อ๋อได้ขายก่อนสะเดาปีถึงประมาณ4 เดือนด้วยกัน
สะเดาของเขาพันธุ์นี้นะพี่นะเราตัด ยอดแรกคือจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่
ครับ
มันจะมียอดนี้ยอดต่อที่สองตัดกิ่งเดียวกิ่งหนึ่งสามารถตัดได้สามรอบครับ
อ๋อตัดได้สาม
ที่อันนี้คือกิ่งที่สองพี่เนี่ยจะมีต่อรอยตัดนะพี่เห็นไหมเนี่ยเราตัดไปแล้ว
อ่า อ่า
รอยตัดไปแล้วนะพี่ นี่จะมีต่อเห็นไหมตรงเนี้ย
อ่าฮะ
นี่คือตัดแล้วเนี่ย ตัดไปแล้วครับ
ตัดไปแล้วเดี๋ยวมันออกมาอีก
เอาออกอีกพี่เดี๋ยวตายอันนี้จะตัดแล้วออกอีกดีอันนี้กิ่งแรกเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อตรงยอดมัน
ยอดมัน
ยอดมันเราตัดไปชึบอ๋อ
ตัดปุ๊บมันก็จะแตกมาแบบนี้ครับเนี่ย
ตัดอ๋อตัดไปทีนึงแล้วมันก็แตกอีก
แตกออกอีกครับ
แล้วพอเราจะเก็บมาเราก็ตัดมาอีกแล้วมันก็ออกมาอีก
ตัดออกมาอีกกิ่งหนึ่งสามารถตัดได้สามรอบ สามรอบต้นละ ต้นหนึ่งเฉลี่ยแล้วต้น10 โลพี่
ต้นหนึ่งอะนะ
ประมาณต้น10 โล
ต้นละ10 โล ตัวต้นหนึ่งก็
ต้นละพัน
เป็นพันเลยนะ
ต้นละพันครับ
เออว่ะ
พันต้น
คุยไม่ถูกแล้ว <laughs> ไปห้างด้วยเหรอไปนอกด้วยเหรอ
2,000 ต้น ไปห้างนะไอ้นั่นพี่
ที่บ้าน
ไอ้โลตัสอะโลตัสไอ้สะเดาน้ำปลาหวานอะสะเดาผมอะพี่
ที่บ้านนะเขาส่งห้างนะที่บ้าน
เอาจริงดิ
จริงนี่พี่
โอ้เท่อะ
ผมไม่อยากจะบอกใครนะพี่
เฮ้ย
เอาพี่ดูสะเดาน้ำปลาหวานที่โลตัสนะพี่นะสะเดาส่วนนี้เลยครับ
อ่า เอาสะเดาที่โลตัสสะเดาน้ำปลาหวานก็คือสะเดาสวนที่นี่
ส่วนนี้ครับ
เรานี่แหละ
แสดงว่า วัยรุ่นตรงนี้ก็คือทำผลผลิตเข้าห้างเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่แหละครับเราก็จะได้รู้ว่าสะเดาน้ำปลาหวานที่อยู่บนห้างเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมาจากสวนนี้เองนะครับปกติแล้วอ่ะในช่วงกันยาอะไรอย่างเงี้ยราคามันอ่ะพี่
160 บาทครับ
กิโลนึงนะ
ครับ
กิโลหนึ่ง160 บาท
ครับ 160 บาทครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสะเดาปกติที่แบบเราออกปลายปีอย่างเงี้ย
ปลายปีก็เหลือตอนนี้ก็จะเหลือประมาณโลละ 70 บาทถึง80
70 บาท
บาทครับ
แสดงว่าเราปลูกทวายอ่ะเราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ราคาโลละ100กว่าถึง3 เดือน4 เดือน
100 กว่าครับ ถึง ประมาณ2-3 เดือนครับ
3 เดือนใช่ไหม
พอธันวาแล้วก็ราคาก็จะลงพี่ธันวา
เพราะว่าสะเดาปีมันออกใช่ไหมพี่
ครับเบียนออกครับพี่
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเราต้องเอาใบมันออกใบเขียวๆเอาออกเหรอยาย
ใบเขียวๆแก่ๆ
ใบเขียวๆโอเค
เอาใบแดงๆไว้
เอาใบแดงๆไว้
จ้ะ
อันนี้เขียวเอาออกเขียวเอาออก
ให้ไป
เขียวเอาออกอ๋อแล้วก็เอาใบแดงๆเอาไว้
จ้ะ
แดงใบมันอ่อน
แดงๆมันอ่อน เขียวๆมันเคี้ยวไม่ออกใช่ไหมยาย <laughs> ค่าตัดโลละ20ใช่ไหม
20 ครับ
20ค่านั่งตั้งวงอย่างนี้ก็โลละ
20
20เหมือนกัน
เหมือนกันคนละครึ่ง
คนละครึ่ง นี่เดี๋ยวก็ไปสี่มุมเมืองหรือตลาดไทยนะ
เข้ามารับพี่ตลาดไทยพี่
ตลาดไทยใช่ไหม ยายเดี๋ยวยายออกโทรทัศน์ยายดังแล้วยายอย่าลืมแจกลายเซ็นคนอื่นเขาด้วยนะ
เปิดดูไม่เป็นหรอก
<laughs> ยายก็ดังแบบไม่รู้ตัวไปแล้วกันนะยายนะ
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวมันดังเมื่อไหร่
แล้วยายไม่พักเที่ยงกันเหรอเนี่ย
ไม่พักครับ
แล้วจะทำกันเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วยายไม่หิวข้าวกันเหรอ
ข้ามมา กินหิวกินแล้วก็ทำต่ออย่างเงี้ยกินแป๊บเดียว
อืม
เดือนจะได้เท่าไหร่20,000นะ
มันขาดด้วยมันก็ตก20,000 กว่า
อืมตกตัดด้วย20,000กว่า มายายไม่เปิดเพลงแบบว่าให้ตัวเองสดชื่นกันบ้างอะ
โอ้โหเปิดไม่ได้เพลงอ่ะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวสะเดาไม่เสร็จลุกเต้นกันหมดเลย
<laughs>
ว่านี่ยังป้ายังเต้นเลยนะ
เดี๋ยวไม่เสร็จใช่ไหมมัวแต่เต้นใช่ไหมสะเดาไม่ได้ทำหรอก
ดาวเสียต้นจ้า
เมื่อก่อนนี่มันดูเลยพี่ น้องประเรียง มาวัน40-50 คนนะ
<laughs> มาวันหนึ่ง40-50 คนเลยเหรอ
จริงๆครับพี่
เขามาเรียนรู้ใช่ไหม
เขาเรียนรู้ครับ
มาดูมาเรียนรู้กัน
มาเรียนรู้ครับ
โอ้โห
แล้วเราก็ขายกิ่งไปพี่ขายกิ่งพันธุ์ไปออกไปด้วย
ขายกิ่งพันธุ์ด้วยจริงๆผมว่ากิ่งพันธุ์พี่ไม่ได้รวยจากกิ่งพันธุ์หรอกผมว่าพี่รวยจากการขายนี่แหละ
ใช่
เพราะมันได้เยอะกว่ากิ่งเยอะเลย
ยังไม่รู้เลยรวยเป็นไงพี่
พี่รู้จักพอเมื่อไหร่มันก็คือรวยเมื่อนั้นแหละ ใช่ไหมยาย
ทำเรื่อยๆพี่มันมีอาชีพแล้วพี่ทำ
มันพอไม่มีหรอกคนเราเดี๋ยวนี้
เออมี10 ล้าน100 ล้านไม่รู้จักพอก็เราก็ไม่รู้ว่ามันรวย เรามีแค่20,000เราบอกว่าเราพอแล้วเราก็รวยแล้วล่ะ
ทานเรื่อยไป
ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่อยากจะทำเกษตรเราก็ ในรูปแบบแบบเนี้ยก็คือสะเดาเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เป็นสะเดาธรรมดานะครับมันเป็นสะเดาทวายซึ่งสะเดาทวายเนี่ย ให้ผลผลิตตั้งแต่เดือนกันยา ใน เดือนกันยาเนี่ยบ้านไหนที่มีสะเดาปีอ่ะก็คือยังไม่ได้กิน แล้วเราอ่ะที่ปลูกสะเดาทวายอ่ะก็คือเราได้กินก่อนได้ขายก่อนดังนั้นราคาอยู่ที่เราอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนสนใจอะไรเงี้ยรูปแบบการทำเกษตรแบบมันสะเดาเนี่ยมันไม่ต้องดูแลเยอะแล้วปลูกครั้งเดียวอยู่ได้แบบ ผมว่าอยู่ได้แบบว่า40-50 ปีเนี่ยต้องได้แน่ๆครับ ก็สามารถติดต่อกับทางพี่เขาได้โทร
ออกก่อนจะได้ราคาดี
ออกก่อนก็ได้ราคาดีได้ขายก่อนคนอื่นเขา แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย ผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือไอ้สะเดาทวายเนี่ยมันเป็นพืชที่มีอายุประมาณสัก200ปีได้ครับจากที่ผมหาข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ข้อดีของมันก็คือเราปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บได้ยาวเลยมันเป็นผักชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ สามารถทำนอกฤดูได้นั่นก็คือเขาสามารถเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาแต่ว่าในช่วง3เดือนก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาทำราคากันก็คือราคาจะอยู่กับผู้ผลิตก็คือผู้ปลูกนั่นแหละแต่ว่าพอเดือนธันวาเนี่ยมันก็จะมีสะเดาปีซึ่งสะเดาปีเนี่ยก็คือจะมีทั่วไปหมดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็จะออกมาชนกันราคาก็จะไปลงตรงช่วงนั้นแต่ว่าพอถึงเลยช่วงเดือนธันวาไปแล้วเนี่ยเขาจะมีการตอนกิ่งขายกันอีกนะครับซึ่งก็เป็นการปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บผลผลิตได้ยาวๆชั่วชีวิตเลยก็ได้นะผมว่าได้นะแล้วมันเป็นพืชที่ผมเอามาให้เพื่อนดูเพราะว่ามันราคาดีมากซึ่งถ้าเกิดจะที่เพื่อนได้ฟังในคลิปจนจบเนี่ยเพื่อนจะรู้เลยว่าโอ้ราคาช่วงกันยาเนี่ยราคากิโลละ160บาทอย่างเงี้ยแล้วยิ่งปลูกนานเท่าไหร่ยิ่งได้จำนวนกิ่งของต้นเยอะครับจำนวนกิ่งเยอะเราก็ได้ผลผลิตเยอะอย่างนั้นนะครับอย่างของพี่เขาเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาได้ต้นหนึ่งก็ประมาณ10กิโลสมมติว่ากิโลหนึ่งก็ประมาณเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาขายได้กิโลละ160นะเราคิดแค่100นึงเองเงี้ยเราก็ได้แล้วครับว่าต้นหนึ่งเขาได้ 1,000 บาทใช่ไหมแต่เกิดว่าเราปลูกไว้สัก1,000ต้นอย่างเงี้ยเราก็ได้ล้านหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีค่าโน้นค่านี้อีกนะค่าแรงงานอย่างที่บอกนั่นแหละ ก็เพื่อนก็เอาไปพิจารณาเอาละกันครับเป็นพืชที่ ผมว่าปลูกครั้งเดียวแล้วดูแลน้อยจัดการได้ง่ายโรคอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแมลงศัตรูก็น้อยเนี่ยครับสบายๆครับตัวเนี้ยครับเอาละครับและสุดท้ายใครฟังจบผมก็ขอให้ ถูกหวยร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ